ตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้แก้ปัญหางานไม้ยังซีดจางอยู่นะครับแต่ตรงนี้เราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วงานไม้ของเรากลับมาเงางามเหมือนเดิมเลยครับเฟอร์นิเจอร์ไม้โต๊ะตู้เตียงพื้นรวมทั้งผนังที่เป็นไม้นะครับถ้าสีซีดจางแบบนี้เราสามารถทำให้กลับมาใหม่ได้เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องทาสีนะครับเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับพื้นซึ่งผมได้ทำการปรับปรุงไปแล้วนะครับพื้นซึ่งเป็นไม้ผมได้ทำการปรับปรุงไปแล้วเห็นไหมครับลองเอามือลูบดูครับ ไม่ออกเห็นไหมครับและพื้นของเรากลับมาใหม่และดีมากกว่าเดิมเห็นไหมครับอันนี้นะครับเป็นของเก่าแต่อันนี้เราแก้ปัญหาไปแล้วนะครับทำให้พื้นผนังต่างๆนะครับที่เป็นไม้โต๊ะตู้เตียงรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เป็นไม้นะครับกลับมาใหม่ได้ใกล้เคียงกับของเดิมเลยครับเดี๋ยวตามมาดูการแก้ปัญหาไม้สีซีดจางแบบนี้ให้กลับมาเหมือนใหม่ได้นะครับตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้สิ่งนี้นะครับและแก้ปัญหาไม้สีซีดจางแบบนี้ให้กลับมาเหมือนใหม่ได้แบบนี้นะครับโดยการใช้ขี้ผึ้งสำหรับเคลือบไม้นะครับเราลองเอามือถูดูเห็นไหมครับ สีของไม้นะครับยังเหมือนใหม่ไม่หลุดล่อนออกเห็นไหมครับโดยการใช้ขี้ผึ้งเคลือบไม้แบบนี้นะครับมีขายทั่วไปนะครับทางออนไลน์หนึ่งกระปุกประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่เราสามารถใช้กับงานไม้ที่สีซีดจางแบบนี้นะครับให้กลับมาเหมือนใหม่แบบนี้ได้จำนวนมากเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านดูนะครับว่าขี้ผึ้งเคลือบไม้แบบนี้นะครับสามารถทำให้พื้นหรือว่าอุปกรณ์ไม้ต่างๆนะครับที่สีซีดจางแบบนี้กลับมาเหมือนใหม่ได้นะครับโดยการใช้ผ้า จุ่มลงไปในขี้ผึ้งเลยครับ เราใช้เพียงนิดหน่อยเองนะครับแต่งานไม้ที่สีซีดจางนะครับกลับมาเหมือนใหม่ได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะทำให้ดูเมื่อเราจุ่มนะครับและขยำขี้ผึ้งแบบนี้นะครับให้เข้ากับผ้าดีแล้วนะครับเราจะมาถูที่งานไม้เลยครับ เห็นไหมครับงานไม้ของเรานะครับกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งเห็นไหมครับ นี่ครับ สังเกตดูง่ายๆ ตรงนี้นะครับ เราใช้ขี้ผึ้งแต่ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้ขี้ผึ้งสียังซีดจางอยู่ แบบนี้นะครับหนึ่งกระปุกสามารถใช้ได้จำนวนเยอะเลยนะครับสำหรับการแก้ปัญหาไม้ที่สีซีดจาง และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการแก้ปัญหาไม้ที่สีซีดจางนะครับ ด้วยขี้ผึ้งแบบนี้นะครับหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยบาท แต่เราสามารถใช้กับงานไม้นะครับ ที่สีซีดจางได้จำนวนเยอะเลยครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมทุกท่านลองสังเกตดูได้ครับ ถ้างานไม้ภายในบ้านของเรานะครับ โต๊ะตู้เตียงต่างๆนะครับ หรือพื้นผนังที่เป็นไม้ สีซีดจางแบบนี้นะครับ ลองใช้ขี้ผึ้งซึ่งหาง่ายนะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์มีขายแน่นอนครับหรือช่องทางออนไลน์อื่นๆนะครับ มีขายแน่นอนครับ และนะครับ สิ่งนี้นะครับ แก้ปัญหางานไม้ของเราได้ดีเลยครับ ดูสิครับ ตรงนี้ยังไม่ได้แก้ปัญหา แต่ตรงนี้แก้ปัญหางานไม้ของเราแล้วนะครับ งานไม้ของเรากลับมาเหมือนใหม่แล้วครับ ลองเอามือลูบดูได้ครับ